สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเจวลงมาเก็บหมากแงวต้นอยู่ในวัดพี่น้อง ขอเนี่ยพอ ขอซื้อนำเพิ่นพี่น้อง อยากได้ไปกินส้มพี่น้อง เพราะว่าหมากแงวแถวบ้านสาวเจวมีแต่ต้นเดียวแหละ เบิดในบ้านมีต้นเดียวอยู่ในวัด มันหล่นอยู่แถวนี้ หลายคนก็มาเอาอยู่พี่น้อง หล่นเต็มอยู่ จนว่าแถวแบบต่ำๆ ห่วงเบิดแล้ว เหลือแต่บ่อนสูงๆ เฮาสิปีนเอา หมากแงวเป็นส้มแซ่บเลย มันเหมือนหมากลิ้นจี่ไว้พี่น้อง เนาะ กาบมันคล้ายๆ เด้พี่น้อง คือเลยแหละ แต่ว่าเนื้อข้างในมันสิส้ม ส้มอมหวาน มันสิมีพันธุ์แบบพันธุ์หวานกับพันธุ์ส้มพี่น้อง แต่นี่แบบส้ม สำหรับกินส้ม แซ่บได้พี่น้องเอ้ย มันส้มมันหวานนะ กินมาเปลือกก่อน กินบัดในเด้อ เดี๋ยวสาวเจวสิปีนขึ้นเด้อพี่น้อง ไม่แม่เรามีทางต้องปีนพี่น้อง โอ้ หมากหล่นก็มีได้นี่นะ ได้เรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ หมากหล่นมันก็ใส่ถุง โอ้ ขนาดหมากหล่นได้นี่ เบิ่งพี่น้อง งามแท้ หมากลิ้นจี่ป่าพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง เมือบัดนี้ ไปเมือกินส้มกันพี่น้อง แกงแจ่วกิน มาพี่น้อง ได้เอาขึ้นมาจากวัดก็มาเฮ็ดกินกันบัดนี้ หมากแงวนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง มันออกหวานๆ ส้มๆ มันเลยรู้สึกแบบสิแซ่บกว่าหมากไม้อย่างอื่นอีก เอามาเฮ็ดกินน่ะต้องซั่วพี่น้อง ซั่วกินเท่านั้นถึงสิแซ่บ กินแบบซื่อๆ ก็ได้พี่น้อง บ่ต้องใส่แจ่วหยัง ก็แซ่บคือกัน เพราะว่ามันส้มก็ส้มบ่ได้แฮงเด้พี่น้องจ้ะ ส้มก็ยังมีความหวาน ก็เลยสามารถแบบกินเปล่าๆ ก็ได้เลย สาวเจวสิเฮ็ดซั่วเอาพี่น้อง ซั่วหมากแงว แต่ว่าหน้าตานี่ มันเหมือนหมากลิ้นจี่เลยพี่น้อง แต่ว่าแค่มันหมากน้อยกว่าแค่นั้นเอง คล้ายๆ หมากลิ้นจี่เลย เอาซื้อว่าเป็นหมากลิ้นจี่นั่นป่าแล้วกันพี่น้องจ้ะ อาหารป่าบ้านเฮาพี่น้อง อาหาร บ่แม่นอาหาร หมากไม้ป่าตามธรรมชาติ ยามนี้สุกกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีบ่ค่อยหลายเด้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขาบากต้นมันถิ่มพร้อมพี่น้อง เมื่อก่อนหลังเฮือนสาวเจวพี่น้อง มีอยู่ต้นหนึ่ง แต่ว่าเขาก็บักถิ่มซ้ำ บ่ฮู้สาเหตุเขาบักถิ่มหยัง มันเลยเหลือแค่ในวัด บ้านสาวเจวตอนนี้แห้งแล้งคักเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าสิเกิดให้งัวกินก็บ่มี เขาว่าปีนี้ฝนสิมาไว ฝนสิตกดีอยู่ เข้าสู่เดือน 5 แล้วยังบ่มีฝนมาอีกพี่น้องเอ้ย ทรงแบบ เดี๋ยวอีกเดือนเดียวก็สิได้ลงตกกล้าแล้ว ฝนบ่มานี่ก็บ่ได้ตกคือกันเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงหว่านกล้าได้ แป๊บเดียวพี่น้อง เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ช่วงเฮ็ดนาแล้ว ว้ายพี่ต่อ กับเกี่ยวข้าว สาวเจวอยู่ได้เกี่ยวข้าวมากกว่าพี่น้อง เพราะว่าดำนามันหลายขั้นตอนแล้วก็ โอ้ ลงขี้ตอกขี้ตม อากาศแบบบางเทื่อฝนตกค่ำมันหนาวอะพี่น้องเอ้ย บ่ไหวละยามนี่ มันเปื้อนเปื้อนพี่น้อง บ่คือยามเกี่ยวข้าวง่ายๆไปเลย เกี่ยวนั้นบ่ได้หลายขั้นตอน บ่ได้ยุ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งหมากแงวเขา โอ้ย ครับ ลิ้นจี่ป่า <laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ มืดครึ้มฝนมาแล้ว ทางบ้านพอได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ มันสิมาหอบใส่นาเฮา ตกใส่นาเฮาแหละ สาวเจวสิได้กินบักแงวหุบเอาแล้วบัดนี้ มาเริ่มขั้นตอนปรุงเลยพี่น้อง การเฮ็ดซั่วหมากแงวกับเครื่องปรุงก็คือเฮ็ดแจ่วทั่วไปพี่น้อง มีข้าวคั่ว พริก ซอยจุ๊ มาผสมกันเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาส้มเขียวส้มปากค่ะ ใส่แป้งนัวลงไปจ้ะ นี่แป้งนัวเฮา ตอนมาเริ่มเทิมพี่น้องเอ้ย ตีหัวคนตายได้ <laughs> ผู้ใดบ่มักกินแป้งนัวเฮ็ดเนี่ยถึงกับย่านโลด มันคือโหดแท้แป้งนัว โอ้ น้ำตาลเอาเบิดใส่จนหมดเลยพี่น้อง สิ่งสำคัญเฮาขาดบ่ได้พี่น้อง มันคือปลาแดกจ้า ใส่ลงไปสองช้อนหน่อย อีกนิด ถ้ามีน้ำปลาก็มาใส่พร้อมพี่น้อง จะได้แบบน้ำละลายนี่ เจ้าน้ำเท่านั้นนะพี่น้อง ก็จะได้ละลายแบบนี้ มาคลุกใส่กันพี่น้องบัดนี้ เราต้องคนๆแบบให้แป้งนัวมันละลายก่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแป้งนัวบ่ละลายเอามากินนี่ เฮาสิได้หย่ำแป้งนัวเอา การหย่ำแป้งนัวนี่คือแบบเป็นอีหยังที่แบบบ่อยากหย่ำที่สุดพี่น้อง กินได้เด้พี่น้อง แต่ให้มาหย่ำแป้งนัวนี่บ่ไหว บอกไว้เลย คนๆจนเข้ากันพี่น้อง จนมันละลาย ก่อนที่เราจะเอาตอนลงไปชิมกันพี่น้อง ได้ละ ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ลงไปจ้า คลุกคนเข้ากัน อู้ย พี่น้องเบิ่งแน่ ซั่วเฮา ซั่วหมากแงว เป็นจั่งใด ผลไม้ป่า มีแต่แนวเป็นตากินนะพี่น้อง หมากไม้ป่าก็ได้ เรียบร้อยพี่น้อง มาชิมคำแรกกันเลยพี่น้อง ขอ โอ้ย กินหลายขนาดนี้สิบ่คำใหญ่ได้บ่ คำใหญ่ขนาดนี้สิบ่ติดคอสาวเจวบ่พี่น้อง แซ่บป่ะพี่น้อง แซ่บคัก กินแบบกินซื่อๆ นี่ มันยังมีความหวานอยู่พี่น้อง แล้วพอเฮามาแต่งใส่พวก ใส่แจ่วมาเฮ็ดซั่ว ความส้มมันหายไปเลยพี่น้องจ้ะ บ่มีซ้ำ กลืนในได้เด้อพี่น้อง สำหรับใครบ่อยากย้านมันติดคอก็มวดออกจ้ะ เพราะเม็ดมันบ่ใหญ่ ในมันบ่ใหญ่ เขาสามารถกินได้ ไก่นี่ก็ติดคนค่ะพี่น้อง ไปทางใดก็ไปนำโลด แซ่บค่ะ ขอน้ำ โอ้ย คือมาได้พี่น้อง แม่สาวเจวโทรมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ว่าให้พาเขาไปตลาดนี่เพิ่นว่า ฝนสิตกห้ามตลาดแล้วบัดนี้ <laughs> คือมา มื้อนี้สาวเจวว่ามันครึ้มฝนสิตกมากอะ บ่ตกได้พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอย่างเดียวเอง สาวเจวอยากให้ตกแน่ เพราะว่าจะได้การอื่นพี่น้อง ซื้อใบโคมมาเตรียมไว้ข้างแน่นะ เตรียมพร้อม สามคนหาก้านอึ่งปีนี้มันจะได้ส่ำใดพี่น้อง สาวเจียวสิพายฮอดกระสอบไปบ่ <laughs> ลมพัดมาแบบนี้ มะม่วงสุกอันนั้นหล่นนะพี่น้องเอ้ย ทั้งงัวทั้งเด็กน้อยแล้วก็แล่นไปหาเก็บมะม่วงแบบเนี้ย ลมพัดมาแบบเนี้ย ไปพี่น้อง สาวเจียวเห็นมะม่วงหล่นอยู่พู้น ไปหาเก็บก่อน เดี๋ยวงัวมันเข้ามา มันสิกิน มันสิญาดเฮาก่อน หาเลาะเก็บมะม่วงสุกยามพี่น้อง นี่นี่นี่ อันนี้สุกแล้วนี่ ถ้าอยากให้มันหวานตอนที่มันตกลงมา มันสุกเนี่ย มันบ่ได้สุกคักเลยพี่น้อง แล้วมันก็ยังบ่ได้หวานคัก มันยังมีอมเปรี้ยวอยู่ มันยังออกส้มๆ อยู่เนาะ เราต้องเอาไปบ่มอีกรอบ มันถึงสิหวานพี่น้อง โอ้ย หลายหมากหล่น ก็แม่นมะม่วงเนี่ย มะม่วงกระซอ มะม่วงกระเสนบ่ โอ้ย หลายหมากอยู่เด้พี่น้อง สุกเขียวไปยังเนาะ สุกแดด โอ้ มะม่วงกระซอพี่น้อง พี่น้อง มะม่วงกระซอหล่น ยามนี้แล้วมันสุกพี่น้องเอ้ย ผมก็เจียวชิมกับหมาก โอ้ หมากนี่เหลืองคักเลย ชิมหมากนี่ ยัดโบก ยัดโบกข้าวเหนียวเด้พี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บคัก โอ้ ยัดโบกข้าวเหนียว เขาต้องเอาในออกก่อน หวานเลยพี่น้อง นี่ค่ะต้นนะ เห็นมะม่วงหล่นแล้วก็คิดฮอดยามยังน้อยพี่น้อง สมัยตอนยังน้อยๆ ยามมะม่วงสุกมันหล่น ลมมันแฮงเนาะ ฝนตก ลมมาแฮง ฝนสิตก ฟ้าวแล่นลงไปญาดกับน้าหมู่พี่น้อง รุ่นเดียวกัน <laughs> จักอยากบ่อยากพี่น้องเอ้ย ช่วงที่นะก็ได้ มันม่วนนะพี่น้องเอ้ย เลยญาดกัน พอฮอดสมัยนี้ได้แต่แนมเด็กน้อยเขาแล่นญาดกันก็คิดเห็นพี่น้อง คิดฮอดยามน้อยจ้ะ อันนี้หวาน จ้าพี่น้อง บัดนี้ฝนก็สิตกลงมาแล้ว สาวเจียวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจียวเด้อจ้า สวัสดี สบายดีจ้า บ๊ายบาย